สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอนงสมชัย ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นนจพ.พี่เลี้ยงดูแลการจ้างงานของน้องผู้พิการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโพ หรือรพสตบ้านหนองโพ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี รพสตบ้านหนองโพ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านหนองโพ ตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นรพสตขนาดใหญ่ รับผิดชอบประชากรในพื้นที่ตำบลโพสีประมาณ 12,000 คน ประมาณ 3,000 หลังคาเรือน มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 12 คน ซึ่งรวมกับน้องผู้พิการแล้ว ให้บริการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ระดับปฐมภูมิ ทางด้านส่งเสริม รักษา ป้องกัน ฟื้นฟู มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวจากโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร 1 ท่าน ออกให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยในวันอังคารและวันพุธ มีการจ้างงานผู้พิการ 1 คนคือ นายรัตนภูมิหมื่นแสน หรือน้องบาส ตำแหน่งธุรการประเภทความพิการทางการเคลื่อนไหว หน้าที่ความรับผิดชอบของน้องผู้พิการนะคะ ตำแหน่งธุรการนี้นะคะ น้องจะมีหน้าที่ในการรับส่งหนังสือทั้งระบบออนไลน์และทั่วไป น้องจะมีหน้าที่ในการยืนยันตัวตนให้กับผู้รับบริการในระบบของเว็บสปสช.น้องจะเป็นผู้ซักประวัติ คัดกรองให้กับผู้รับบริการ ลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ น้องจะช่วยทำแผลในรายที่ไม่สลับซับซ้อนไม่ยุ่งยาก และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ทางหน่วยงานพร้อมสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้พิการได้เรียนต่อระดับปริญญาตรีและส่งเข้าอบรมงานต่างๆ ที่เหมาะสมและเอื้อในการพัฒนาต่อยอดงาน คุณค่าที่เกิดขึ้นก่อนน้องผู้พิการมาทำงานอัตรากำลังของเราไม่เพียงพอในการให้บริการต่อจำนวนผู้รับบริการที่มีจำนวนมากในแต่ละวัน ทั้งตรวจโรค ทำแผล บริการฝากครรภ์ บริการวางแผนครอบครัว บริการผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เมื่อน้องได้มาทำงาน น้องได้ช่วยแบ่งเบาภาระงานของพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดี น้องเรียนรู้งานได้เร็ว และมีความตั้งใจในการปฏิบัติงาน ทำให้หน่วยงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีมากยิ่งขึ้น ถือเป็นความภาคภูมิใจของหน่วยงานที่ได้น้องมาร่วมงานในองค์กร
สวัสดีครับ ผมนายรัตนภูมิหมื่นแสน ชื่อเล่นชื่อบาสอายุ 23 ปี ความพิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งธุรการ ปัจจุบันผมอาศัยอยู่กับตาและยายที่สูงวัยและมีโรคประจำตัวทั้งสองท่าน ในอดีตผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจไม่กล้าที่จะพูด ในเมื่อผมได้มาประสบอุบัติเหตุทำให้ผมพิการทางการเคลื่อนไหวขาข้างซ้ายขาด จึงทำให้ผมน้อยใจในชีวิตตัวเอง ในอดีต ผมเคยคิดที่อยากจะเป็นตำรวจ และผมก็ต้องมาประสบอุบัติเหตุทำให้ผมพิการ จึงทำให้ผมไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ ก่อนที่ผมจะมาทำงาน ผมเคยเรียนอยู่ในระดับชั้นปวสแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในช่วงนั้นชีวิตผมยังอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้ผมไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูด เป็นคนขี้อาย เมื่อผมได้มาทำงานที่รพสตบ้านหนองโพทำให้ผมมีรายได้ และสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ แบ่งเบาภาระครอบครัว สามารถจ่ายภาระหนี้สินให้กับครอบครัวได้ และผมก็มีเงินออมไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือยามจำเป็น ในตอนนี้ผมเลี้ยงไก่ไข่ขายเป็นอาชีพเสริมให้กับตัวเอง ตอนนี้นอกจากความพิการผมก็ไม่มีโรคประจำตัวอื่น ผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดและอบายมุขอื่น เพราะผมให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเอง เพราะผมต้องดูแลคุณตาคุณยายที่มีโรคประจำตัวทั้งสองท่าน อนาคตด้านการเรียนผมคิดว่าผมจะไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวเองและการต่อยอดด้านการงานในอนาคตครับ คุณค่าที่ได้จากการทำงาน ผมมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ และมีความมั่นใจที่กล้าที่จะพูด กล้าที่ออกมาใช้ชีวิต และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้ครับ ผมขอขอบคุณบริษัทเปาโลเมดิกจำกัดที่ทำให้ผมมีโอกาสดีๆในวันนี้ และรวมถึงคนพิการหลายๆท่าน ที่ทำให้มีงานมีเงินเดือนเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองและครอบครัว และสามารถนำเงินไปใช้ประโยชน์ ในการทำอาชีพเสริมให้กับตัวเองในอนาคตครับ ขอบคุณครับ